เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆทุกคนแถบยุโรปช่วงนี้ก็หิมะตก และพวกเราก็ต้องดิ้นรนสู้ทนกับความหนาวเหน็บ สู้ทนกับการเดินทางไม่ว่าจะไปทำงานหรือ ไม่ว่าจะไปซื้อกับข้าวทำอะไรต่างๆพวกเราก็จะต้อง แพ็คนะคะตัวร่างกายของเราให้อบอุ่นอยู่เสมอ และบางคนนะคะก็ป่วยก็เป็นหวัดเป็นไข้ทั้งๆที่ไม่อยากไปทำงานก็ต้องไปนี่แหละ ปูเป้ถึงพยายามบอกทุกคนว่าเวลาเรามีโอกาส และเรายังแข็งแรงอยู่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามขอแค่ให้เรานะคะวางแผนแล้วก็มีเป้าหมายกับชีวิตให้มันชัดเจนมากขึ้น หากเราเรียนรู้ทักษะ ใหม่ๆหรือว่าเราสามารถทำงานที่บ้านของเราได้ให้ลูกค้าวิ่งมาหาเราบ้าง เราจะได้ไม่ต้องไปทำงานข้างนอกให้คนอื่นตลอดไป เพราะบางครั้งเราก็ต้องการชีวิตที่อิสระต้องการร่างกายของเราได้พักผ่อนนอนให้มันเต็มที่ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าจะต้องไปเจอหิมะจะต้องไปรถติดนะปวดขี้ปวดเยี่ยวขึ้นมาก็ลำบาก ถนนหนทาง แต่ถ้าเรามีทางเลือกเราก็ควรที่จะ ลงมือทำอะไรสักอย่าง เรียนรู้และก็หาวิธีสร้างเงินสร้างอาชีพเพื่อที่เราจะได้ประหยัดเวลาประหยัดแรงกายแรงใจของเรา บางคนก็ไม่ได้อยากไปทำงานหรอก แต่ก็ต้องไปฝืนตัวเองนะการที่เราฝืนชีวิตตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะไม่มีความสุข กับสิ่งนั้น และมันก็ทำให้ความเครียดสะสมเกิดขึ้น สิ่งที่จะตามมาก็คือร่างกายของเรานะคะมันก็จะอ่อนแอทำให้เราป่วยง่ายนั่นเอง ดังนั้น สิ่งใดก็ตามที่มันเข้ามาสอนชีวิตของเราไม่ว่าจะหิมะฝนตกพายุ อะไรต่างๆนั่นแหละมันสอนให้เราฉลาดขึ้นและทำให้เราปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ปรับเปลี่ยนความคิดของเรา ว่า เราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนในบั้นปลายชีวิตในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าของเรา ก็หวังว่าพวกเราจะมีอายุยาวนานถึงขนาดนั้น แต่ถ้าอะไรมันจะเกิดเราก็ต้องยอมรับ ตามความเป็นจริง บางคนเครียดนะคะเพราะว่าไม่อยากไปทำงานแล้วก็ไม่รักงานที่ตัวเองทำดังนั้นคุณต้องทำอะไรสักอย่างคุณต้องหาวิชาคุณต้องเรียนรู้ทักษะที่จะมาสร้างเงินสร้างงานให้คุณกับที่บ้านของคุณได้ และคุณจะได้ประหยัด ร่างกายของคุณประหยัดสมองประหยัดพลังงาน และคุณจะได้พักผ่อนอยู่กับตัวเองและคุณจะได้ดูแลฮีลใจ จิตใจของเรา สัมพันธ์กับร่างกายสมองของเรา ก็ฝากทุกคน พิจารณาและเห็นความเป็นจริงว่าถ้าเราไม่ชอบสิ่งไหนเราไม่อยากทำสิ่งใดเราก็อย่าฝืนตัวเอง และขอให้ทุกคนโชคดีเรียนรู้ ปรับปรุงปรับตัวหางานเสริมที่สามารถอยู่กับตนเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นตลอดเวลา และก็พึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะอากาศหนาวพายุ ฝนตก อย่างน้อยเราก็ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง และทำให้เรามีเวลาพักผ่อน ทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นก็ฝากไว้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เรื่องราวนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ปูเป้เองเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือนะคะ สมัยแต่ก่อน เนื่องด้วยเป็นเพราะว่าครอบครัวแล้วก็การเงินนะการใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่น และเป็นการที่ไม่มีสมาธิไปเรียนหนังสือ แต่พอเราเริ่มโตมาเราเริ่มใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น เราไปทำงานเป็นรับจ้าง ลูกจ้าง เขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำ เจ็บปวดทรมานร่างกายแค่ไหนเราก็ต้องทำ อดนอนแค่ไหนเราก็ต้องไป กินข้าวอิ่มหรือไม่อิ่ม เราก็ต้องรีบเพื่อที่จะทำงานให้คนอื่นเขานะคะ พออยู่มาไม่นานหลายปีมาก ก็เริ่มอายุเยอะและก็ทำให้เราคิดว่าการที่เราใช้ชีวิตลำบากมานะคะ มันสอนให้เรารู้จักปรับเปลี่ยนความคิดของเรา เพราะการที่เราจะมีสติปัญญาในการดำรงชีวิตของเราได้ เราจำเป็นที่จะต้องอยู่กับตนเองให้มากที่สุด โชคดีที่เป็นคนที่ชอบอยู่กับตนเอง และชอบใช้ชีวิตลำพังนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะสันโดษ มีเพื่อนก็ได้ ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าปูเป้เองก็เป็นคนที่เรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนให้กับตนเอง เพื่อนที่ดีนั่นก็คือสติและก็ปัญญาของเราที่จะพาเราก้าวผ่านทุกอุปสรรคไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม ความเศร้า ความผิดหวัง ความรัก ความเจ็บปวด ความสูญเสีย คนที่จะอยู่กับเราได้นานที่สุดก็คือสติปัญญาของเรา อยากจะฝากน้องๆรุ่นหลังหรือใครก็ตามนะที่คุณเบื่อไหม คุณลองถามตัวเอง คุณเหนื่อยไหมที่จะต้องไปเอาแรงไปแลกเงินนะคะ บางครั้งมันก็ไม่พอใช้ บางครั้งมันก็ทำให้เราท้อใจนะ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ยอมที่จะถีบตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า เรายอมที่จะให้ตัวเองนะ ยอมแพ้ว่าเรามันไม่เก่ง เรามันไม่มีความสามารถ เรามันไม่มีศักยภาพ คุณใส่คำเหล่านี้ไปในจิตใต้สำนึกในสมองของคุณทุกๆวัน คุณก็เลยที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เดิม ชีวิตที่ขาดแคลน ชีวิตที่มีแต่อุปสรรค ชีวิตที่จะต้องเจอแต่เรื่องราวที่ไม่คาดฝันมาแจ็คพอตให้กับเราตลอดนะคะ อย่าลืมว่าความคิดของเราคือ กุศล คือบุญคือเทวดาที่จะคุ้มครองเรา เพราะ คนโบราณจะบอกเสมอว่า คำพูดสิ่งไหนที่คุณไม่อยากได้ คุณก็อย่าพูด จงพูดแต่สิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆวัน จงพูดให้กำลังใจตัวเอง การให้ความเมตตาตนเอง การใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาตนเองมากที่สุด และ การเงิน การงาน การใช้ชีวิตนะเราจะต้องเป็นคนที่จัดการชีวิตของตนเองให้ได้ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะเอาไปพิจารณาเอาไปคิดนะแล้วก็หาอะไรสักอย่างทำเริ่มต้นวันนี้นะคะยังไม่สายนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ